ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนเทิงวิทยาคม โรงเรียนเทิงวิทยาคมตั้งอยู่เลขที่ 278 หมู่ 1 ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย ข้อมูลนักเรียน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีจำนวนห้องระดับชั้นละ 12 ห้อง โดยม.1 มีนักเรียนจำนวน 452 คน ม.2 มีนักเรียน 462 คน ม.3 มีนักเรียน 438 คน ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีระดับชั้นละ 11 ห้องเรียน ม.4 มีจำนวนนักเรียน 408 คน ม.5 มีจำนวนนักเรียน 400 คน ม.6 มีจำนวนนักเรียน 359 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด 2,519 คน ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารมีจำนวน 5 คน ครูมีจำนวน 121 คน พนักงานราชการมีจำนวน 2 คน พนักงานประจำมีจำนวน 2 คน ลูกจ้างชั่วคราวมีจำนวน 51 คน รวมบุคลากรทั้งหมด 181 คน จำนวนอาคารเรียน 1. แบบอาคาร 324 ล/55 ข จำนวน 24 ห้อง 2. แบบอาคาร 324 ล/55 ข จำนวน 24 ห้อง 3. แบบอาคาร 216 ค จำนวน 16 ห้อง 4. แบบอาคาร 318 ล/30 จำนวน 18 ห้อง รวม 82 ห้องเรียน ใช้เป็นห้องเรียนพิเศษ ห้องทำงาน ห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้จำนวน 9 ห้อง ห้องศูนย์ต่างๆ จำนวน 20 ห้อง รวม 29 ห้อง คงเหลือ 53 ห้อง แผนการจัดชั้นเรียน โรงเรียนเทิงวิทยาคม มีแผนการจัดชั้นเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ดังนี้ มัธยมศึกษาตอนต้น ม.1 ถึงม.3 ระดับชั้นละ 12 ห้องเรียน มัธยมศึกษาตอนปลาย ม.4 ถึงม.6 ระดับชั้นละ 12 ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น 72 ห้องเรียน จำนวนนักเรียน 2,519 คน ซึ่งทางโรงเรียนมีความขาดแคลนห้องเรียนอีก 19 ห้องเรียน ซึ่งไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนและห้องเรียนที่ได้วางแผนไว้ เหตุผลและความจำเป็นที่ขออาคาร โรงเรียนเทิงวิทยาคมได้รับอนุมัติจัดตั้งโดยกรมสามัญศึกษาในวันที่ 29 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2511 โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนเทิงศิริวัฒน์วิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 278 หมู่ 1 ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ห่างจากจังหวัดเชียงราย 64 กิโลเมตร มีพื้นที่ 64 ไร่เศษ ในปีการศึกษาแรกมีครูจำนวน 3 คน นักเรียน 18 คน นักการภารโรง 1 คน โรงเรียนเทิงศิริวัฒน์วิทยาคม ได้พัฒนาขึ้นมาทุกๆปี จำนวนครู นักเรียน นักการภารโรง และอาคารสถานที่เพิ่มมากขึ้น ต่อมาในเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2523 ทางโรงเรียนได้รับการอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น โรงเรียนเทิงวิทยาคม ตามความต้องการของประชาชน ผู้ปกครองชาวอำเภอเทิง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2524 ทางชมรมผู้ปกครองและครู ได้ซื้อที่ดินมอบให้โรงเรียนเป็นจำนวน 10 ไร่เศษ รวมพื้นที่ของโรงเรียน 77 ไร่ 29.6 ตารางวา โรงเรียนเทิงวิทยาคม เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีการจัดการเรียนการสอนอยู่ 6 ระดับ ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 และโรงเรียนยังได้รับรางวัลต่างๆ หลากหลายรางวัล มีการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ จึงทำให้ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานมาเรียนต่อณโรงเรียนแห่งนี้เป็นอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงราย โรงเรียนเทิงวิทยาคม มีอาคารเรียนทั้งหมดจำนวน 5 หลัง ซึ่งอนุมัติรื้อถอนไปแล้ว 1 หลัง เหลือจำนวน 4 หลัง แต่ปัจจุบันโรงเรียนยังขาดแคลนห้องเรียนจำนวน 19 ห้องเรียน จึงขออนุมัติงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนจำนวน 1 หลัง เพื่อให้เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สภาพอาคารที่ขอรื้อถอนในปัจจุบัน อาคาร 418 ค ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2521 หนังสืออนุญาตให้รื้อถอน ลงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2563 ทางโรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับอนุมัติงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียน เพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน และเพื่อการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณครับ